สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนปี ห้าหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาพบกับน้องเต้ยเป็นเอ่อเด็กวัยรุ่นอยู่ อี เทค เช่นเดียวกัน เดี๋ยวเรามาดูสิคะว่าน้องเต้ยมีประสบการณ์ในการปฏิบัติสมาธิหมุนหรือสมาธิเหวี่ยงอย่างไรนะคะ สวัสดีค่ะน้องเต้ยคะ
สวัสดีครับ
ค่ะน้องเต้ยเอ่อเข้ามาปฏิบัติกี่ครั้งนะคะถึงมีความเปลี่ยนแปลงด้านที่เป็นอะไรอยู่ที่ลิ้นเห็นบอกว่ามีตุ่มหรือเปล่าคะ
อ๋อ ใช่ครับ
ค่ะ
ก็มีที่ที่ลิ้นจะมีอาการเอ่อมีตุ่มบวมขึ้น
ค่ะ
ก็ทำให้ตอนตอนแรกก็จะรู้สึกปวด
ค่ะ
ครั้งแรกๆก็พอมาเหวี่ยงมาเหวี่ยงก็ทำให้อาการลดลงเรื่อยๆครับ
อาการที่เป็นนี่ไม่เจ็บแต่เป็นตุ่มเฉยๆเหรอคะ
ครับ เป็นตุ่มเฉยๆครับ
อ๋อค่ะคงจะแลบลิ้นคงไม่สุภาพนะคะเป็นว่าเมื่อกี้เห็นแล้วนะคะว่าตุ่มอยู่โคนลิ้นข้างในแล้วก็ลักษณะเป็นนูนขึ้นมาเห็นได้ชัดเจนนะคะจริงๆแล้วมีหลายเม็ดกว่าที่ที่มองเห็นไหมคะ
ก็มีไปถึงประมาณช่วงลิ้นไก่เลยครับ
อ๋อมีเยอะถึงข้างในเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็รักษามาหลายวิธีหรือยังคะ
ก็รักษามาหลายวิธีก็ทั้งทายากินยานะครับ
อ๋อค่ะก็ยังไม่ดีขึ้น
ครับ
ค่ะหลังจากมาปฏิบัติแล้วเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่าตุ่มนั้นจะขนาดขนาดเล็กลงเรื่อยๆ แล้วก็ไม่มีอาการปวดหรือเจ็บอะครับ
อ๋อค่ะนั่นนั่นคือเดิมทีก็ปวดหรือเจ็บบ้าง
ครับ
นะคะส่วนด้านอารมณ์เดิมทีเป็นคนอารมณ์ยังไงคะ
ก็อารมณ์ร้อนครับ เก็บอารมณ์ไม่ค่อยอยู่
พอโมโหแล้วทำยังไงคะ
ก็จะแสดงอาการออกมาให้เห็นได้ชัดเลยครับ
เขาเรียกว่าคนตรงนะไม่ต้องเก็บอารมณ์นะโมโหก็พุ่งออกมาเลยนะคะเพื่อนๆรู้กันหมดที่บ้านก็รู้กันหมดเลย
รู้ครับ
ว่าเจ้าอารมณ์นะคะขี้โมโหขี้น้อยใจขี้งอนประมาณนั้นนะคะพอปฏิบัติไปแล้วน้องเต้ยเป็นยังไงบ้าง
ครับ ใช่ครับ ก็อารมณ์โมโหก็ไม่ค่อยมีแล้ว ก็
ค่ะ
ทำคล้ายๆกับว่ามีสมาธิมากขึ้น
ค่ะ
ก็เวลาเวลาโกรธก็โกรธไม่มากแบบแต่ก่อนนะครับ
อืมค่อยๆลดลงดีขึ้นเยอะนะคะคนรอบข้างที่บ้านและเพื่อนเนี่ยจับอารมณ์หรือวัดใจเราได้ไหมคะว่าพอเขาแกล้งเราหรืออะไรเราเนี่ยเราโมโหน้อยลงเขาทราบไหมคะว่าเราเปลี่ยนแปลง
ครับ ทราบนะครับ
อ๋อค่ะนั่นคือผลออกมาชัดเจนเลยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะอันนี้คือประสบการณ์ของเอ่อน้องซึ่งเรียนที่ อี เทค เช่นเดียวกันแหมกลุ่ม อี เทค นี่หลายท่านเลยนะคะเอาว่าเปลี่ยนแปลงทางด้านอารมณ์กับสุขภาพซึ่งเป็นที่โคนลิ้นด้านในนะคะอันนี้ถือว่าไม่ใช่โรคอะไรหนักหนาแต่ถ้าไม่มีก็ดีกว่าเพราะว่าก็เจ็บระบมบ้างนะคะก็ขอบคุณน้องเต้ยมากที่มาแชร์ประสบการณ์นะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คัดครับ